อ่ะ
อ่ะล่าสุดค่ะ
เข้าเรื่อง
ล่าสุด
ล่าสุด
โตเกียวมิวสิคเขาสั่งพักงาน
ไหนบอกว่าไม่มีข่าวอะไร
สั่งพักงานคอปเตอร์เรื่องราวมันเป็นยังไงบ้าง
สักพักสักพัก
อ๋อ
นี้
ก็คือเมื่อวานนี้ที่ทางค่ายเพลงได้ชี้แจงไปทางสื่อออนไลน์ก็คือ
ใช่
เนื่องด้วยมันมีปัญหาต่างๆ เรื่องของตัวน้องก็ยังไม่พร้อมหลายๆคนอาจจะมองเห็นอยู่แล้วว่าน้องไม่ได้พร้อมในเรื่องของการ เข้าสังคมเท่าไหร่ ผมก็เลยโอเคประชุมในที่ประชุมว่าน้องควรจะพักในการทัวร์คอนเสิร์ตหรือว่าแบบเดินทางไกลๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยชี้แจงว่าให้น้องคอปเตอร์ งดออกคอนเสิร์ตทัวร์คอนเสิร์ตก่อน ให้เฉพาะกลุ่มปิดที่อยู่ใกล้ๆอะไรเงี้ยนะครับวันหยุดอะไรแบบนี้
แล้วพักงาน
ปัญหาหลักๆมันเกิดยังไงมันเกิดอะไรขึ้นครับบิ๊ก
ก็มีปัญหาเรื่อง FC ด้วย FC เขาก็ค่อนข้างที่จะแตะไม่ได้ด้วย เราก็อยากให้เรียนรู้ว่า คือคำว่าโตเกียวมิวสิกเนี่ยเราไม่ได้ขายคนใดคนหนึ่ง เราขายคือขายคำว่าค่ายเพลง เพราะฉะนั้นแล้วเราไม่อยากให้มองว่า ศิลปินของตัวเองเนี่ย ไปอยู่ใกล้คนนั้นคือไม่อยากให้เป็นคนเนี่ยไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น ผมไม่ได้มองว่าให้ระงับไว้ก่อน
อืม
คือระงับไม่ใช่ว่าไล่ออกจากค่ายนะ คือให้ระงับการทัวร์คอนเสิร์ตกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยนะครับ
กำหนดวันไหมคะว่า
ไม่มีกำหนดครับ
จริงๆแล้ว
เพราะน้องมีอาการต้องรักษาหลายๆอย่างด้วย เพราะน้อง อย่างที่เคยบอกไปน้องมีอาการสมาธิสั้นด้วยครับ
แล้วหมอได้บอกอะไรเพิ่มเติมไหมบิ๊กหลังจากนั้นมา
หมอก็บอกว่าต้องไปโรงเรียนเยอะๆ ต้องเข้าไปคอร์สแล้วก็เข้ากับต้องไปหัดอยู่โรงเรียนหัดตาม คือมันต้องอยู่สังคมที่เขาควรจะอยู่ นะครับ
แล้วตัวน้องเขาเองว่ายังไงบ้างคะ
น้องเขาน่าจะโอเค น่าจะโอเคอยู่เพราะว่าน้องเขาก็ชอบไปโรงเรียนอยู่แล้ว แต่เขาชอบร้องเพลงด้วย ก็อาจจะไม่ได้ไปงานรายได้อาจจะ ไม่ได้ตามที่เคยได้ แต่ว่าน้องเขายังมากลุ่มปิดอยู่ FC เขาก็ยังสนับสนุนเหมือนเดิม
จริงไหมที่เขาบอกว่าแบบมีปัญหากับศิลปินในค่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ย
น้องคอปเตอร์ล่ะ หลายๆคนอาจจะมองว่าคอปเตอร์มีปัญหากับเพื่อนๆร่วมงาน มีไหมตามภาษาเด็กก็ต้องมีอยู่แล้ว เด็กแกล้งกันเด็กคือเด็ก 13 ปีอะครับทุกคนเด็ก 13 ปี 14 ปี ยังวิ่งเล่นอยู่สมัยเราเป็นเด็กเนาะเพราะแล้วมันจะมีทุกวันอยู่แล้วในการทะเลาะกัน แต่ ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะเกลียดกัน
อืม
แต่ที่ปัญหามันเกิดขึ้นเนื่องจาก เด็กยังควบคุมตัวเองยังไม่ได้
อืม
แล้วทางค่ายเราก็ควบคุมแล้วมันไม่อยู่ในตามกรอบที่เราควบคุม แล้วเกิดปัญหาต่อเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
คนจะมองว่าเราเป็นผู้ใหญ่รังแกเด็กไหมคะ
ผมว่าไม่มองว่าผมยังดูแลเขาเหมือนเดิม ดูแลการเรียนเหมือนเดิม เพราะโรงเรียนที่เราเข้าอยู่ผมเป็นคนพาเขาไปสมัครเป็นคนแนะนำให้เขาไป แล้วก็ เรื่อง ที่อยู่ที่พักอาศัยอะไรเงี้ย ห้องเขายังอยู่ที่เดิมในตึกของค่ายเพลงครับ แล้วก็การออกเพลงออกซิงเกิลเรายังมีเหมือนเดิมครับ แค่งดให้น้องไปทัวร์คอนเสิร์ต เพราะว่าทัวร์คอนเสิร์ตมันต้องมีการ ไปเจอเพื่อนร่วมงานในการตื่นนอนในการเดินทางในการทานข้าว ในการอาบน้ำซึ่งตรงนี้เราดูแลให้ไม่ทั่วถึง เพราะศิลปินเรามันเยอะมากครับตอนนี้
มันสะสมมานานแค่ไหนครับบิ๊กทำไมถึงตัดสินใจที่แบบจะออกมาประกาศเลย
คือน้องก็เป็นมาตลอดนะ น้องมาอยู่นี่ตั้งแต่อยู่วงเดิมแล้วย้ายมาอยู่กับค่ายเพลง น้องเป็นมาโดยตลอด แต่ดีบ้าง แย่ลงบ้างตามภาษาเด็กเนาะเราก็จะควบคุมให้ได้แต่ว่า ครั้งนี้ มันไม่ได้เป็นเพราะว่า อาจจะมีคลิปหนึ่งในโซเชียลที่แบบเหมือนมีการเล่นน้ำกันแล้วแบบกดกันในน้ำอะไรเงี้ยคือไม่เกี่ยวกับคลิปนั้นด้วยแต่มันสะสมเราพิจารณามาเรื่อยๆนะครับ
ก็คือเคยมีการเตือนไปแล้วเคยมีการเตือนเคยมีการ
และได้มี
เตือนไปแล้วครับเตือนไปแล้วว่าถ้าหนูยังควบคุมตัวเองไม่ได้หนูต้องไปโรงเรียนนะลูกไปโรงเรียนแล้วก็ไปเจอครูบ้างไปเข้าสังคมที่เป็นเหมาะกับ
บอกไปแล้ว
วัยเขานะครับ
และมีโอกาสได้พูดคุยกับทางผู้ปกครองน้องไหมคะ
แจ้งไปแล้วครับเมื่อวานนี้ก็แจ้งไปเลยว่า แจ้งก่อนที่จะโพสต์ครับ
ทางพ่อแม่เขาว่ายังไงบ้าง
คุณย่าเขาเป็นผู้ปกครองเนาะ
อ่า
ย่าเขาก็รับทราบแล้วก็ปฏิบัติตามครับ แต่ FC เขาก็น่าจะไม่โอเคเท่าไหร่ก็ FC ประมาณว่า ถ้าน้องคอปเตอร์ไม่ได้ไปออกคอนเสิร์ตก็คงไม่ได้ไปดูแล้ว
อืม
ก็เราก็บอกว่าโอเคครับขอบคุณแล้วก็ยินดีเพราะว่า FC ของคอปเตอร์น่ะเขาก็ดีอยู่นะ แต่ผมอยากให้มองว่าเราติดตามน้องเราอย่าเป็นพ่อแม่รังแกฉัน อวยจนเกินไป ชมจนเกินไปในสิ่งที่น้องผิดพลาดมันก็มีเยอะอยู่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
มันจะกลายเป็นแบบว่าอุ้ยเรา แตกหักกับแฟนคลับกับน้องคอปเตอร์ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะผมไม่ได้เป็นกับ คือผมไม่ได้มีปัญหากับ FC เลยผมแค่ช่วยน้องให้ดีขึ้นด้วยซ้ำเพราะถึงน้องไปตอนนี้น้องก็จะดราม่าทุกๆวันเพราะกล้องมันเยอะเพื่อนๆเขาถ่ายคลิปอยู่มันห้ามไม่ได้ที่เขาจะห้ามไลฟ์สดห้ามคนนี้ไลฟ์สดนะห้ามคนนี้เดี๋ยวน้องจะแสดงพฤติกรรมที่เหมาะสมมันห้ามไม่ได้เพราะเราอยู่กับโลกโซเชียล ครับก็ผมถือว่าค่ายเพลงช่วยให้น้องได้ดีขึ้นในเรื่องของ พฤติกรรมที่น้องเป็นอยู่ ไปอยู่ห่างออกจากกล้องก่อนไหมห่างออกจากสิ่งตรงนี้ก่อนเผื่อจะกลับมาแล้วมันจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
นี่ก็คือเป็นวิธีการของเพราะว่าในค่ายเรามันมีเด็กเยอะด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ก็
ต้องย้ำว่าการทำขึ้นการชี้แจงนี่คือเป็นการดูแลน้องไม่ใช่เป็นการขับสายไล่ส่งเป็นการดูแล ให้น้องดีขึ้นครับ
อยากบอกอะไรแฟนคลับที่แบบ ไม่เข้าใจเรื่องนี้ไหมบางคนเขามองว่าอุ้ยบิ๊กรังแกน้องไม่อยากให้น้องออกงานนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าจะมาว่ารังแกน่ะผมหาเงินให้น้องเป็นล้านแล้วนะ แล้วเงินที่น้องถ้า FC จะไม่ชอบบอสหรืออะไรเงี้ย เงินที่ผมหาให้น้องอ่ะที่น้องอายุ13 14ขวบมีเงินเป็น ถ้ามูลค่ามันเป็นล้านแล้วที่น้อง หามาอย่างเงี้ยนะครับผมมองว่า ถึงน้องหยุดทำงานสักเดือน2เดือนก็คงไม่ลำบาก เพราะเงินเก็บน้องก็ค่อนข้างเยอะ เยอะกว่า FC ที่เอาให้ด้วย ผมคิดว่าอย่างนั้นเพราะแล้วให้เป็นห่วง ตัวเองก่อน เป็นห่วงเจ้าของก่อนอันดับแรกแล้วศิลปินจังมากันเพราะว่าน้องอยู่ในความดูแลของค่าย
แล้วอย่างนี้จะมีเกณฑ์วัดไงคะว่าเออถ้าน้องดีขึ้นประมาณนี้จะพาน้องกลับมาอะไรเงี้ย
หมายถึงว่า
แบบ
อ๋อ
เออ
ผมว่าให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เพราะน้องไม่ได้ออกไปเลยน้องยังเข้ามาคอนเสิร์ตสตรีมมิ่งทุกสัปดาห์อยู่ สัปดาห์ละ1ครั้งต้องเจอน้องเหมือนเดิมและน้องจะ ต้องมาซ้อมที่ออฟฟิศเหมือนเดิมเพราะแล้วเราจะเจอน้องเหมือนเดิมเพียงแค่น้องงดออกการเดินทางทางไกลๆอย่างนี้นะครับ
แล้วเรื่องการทำเพลงอะคะ ทำให้เหมือนเดิมไหม
ทำครับอัดไปแล้วด้วย
ของน้องนะ
ครับรอคิวถ่าย MV ครับ
คนมองว่าอายุ13ยังเด็กไปทำไมเราถึง
เด็ก เด็กไปครับ
ทำไมเราถึงแบบว่าเอาน้อง13มา
มันจะดูเป็นเหมือนเป็นภาระเป็นอะไรอย่างนี้เราไหมอะไรอย่างเงี้ย
มันดูเด็ก เออ
หมายถึงว่าอะไรนะ
คืออายุ13ยังเด็กไปทำไมเราถึงเอาน้องเอา13มารับงานมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อก็คือ เบื้องต้นน่ะ น้องอยู่มาตั้งแต่แรกแล้วน้องอยู่ค่ายตั้งแต่ค่ายยังไม่ได้ออกรับงานด้วยซ้ำเพราะแล้วมันก็มี FC ของน้องด้วยที่อยาก support น้องอยากดูน้องก็เลยต้องเอาน้องไปด้วย ครับ ก็มีคนเรียกร้องเยอะเจ้าภาพอะไรก็เรียกร้องอยู่ แต่ณเวลานี้ก็คือจะต้องแจ้งว่าคอปเตอร์ไม่ได้ออกคอนเสิร์ตด้วยครับต้องชี้แจงเลยครับ
อ่ะทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่เบสบอกว่าให้เราหยุดแชร์หยุดโพสอะไรอย่างเงี้ย
เห็นข่าวไหม
เห็นไหม
หยุดแชร์หยุดพูดอะไร
แบบข้อความต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
เออหยุดโพสต์หยุดอะไรอย่างเงี้ย
เบสก็เหมือนบิ๊กนะ
เออ
มีประเด็นอยู่เรื่อยๆเนาะ
เขาก็เป็นห่วงเรา
อ๋อหมายถึงว่าให้นางบอกว่ายังไงเหรอ
เขาบอกว่าอยากแบบเห็นเวลาเห็นแชร์เห็นโพสต์อะไรก็อยากให้แบบว่า
หยุดก่อน
หยุดก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเบส
เพราะน้องแบบ1 นาที34 status อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ขนาดนั้นหรอกวันละโพสต์สองโพสต์พอนอนหลับ
ตื่นมาก็คือมีดราม่าเลย
มัน ไม่หรอกเพื่อนก็เป็นห่วงแหละประมาณว่าไม่ต้องโพสต์เยอะนะนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยหมายถึงว่าโพสต์เรื่องต่างๆนานาอะไรเงี้ยแต่บางทีไม่โพสต์ ก็ไม่ได้แปลว่าผิดหรือถูกหรือคนนิ่ง ก็ไม่ได้แปลว่าผิดหรือถูกเพราะฉะนั้นแล้วมันอยู่ที่ ตัวเราเองด้วย
อืม
ครับ
วันนี้ก็
ก็ยังจะโพสต์ต่อไป
โพสต์ต่อไปครับเพราะผมอยู่กับโพสต์
เออ
เพราะว่าเราโพสต์ไม่ได้ทำร้ายใคร
อืม
เราโพสต์เราได้เงินเนาะ
อืม
ครับ
ดีอีกเรื่องหนึ่ง ยังไม่จบ
เรื่องราวดี
อ่ะเรื่องราวดีๆจริงๆวันนี้เห็นว่าส่งน้องซีแกรมส่งสามศิลปินไปลุยเดี่ยวเลยตอนนี้
ใช่
ยังไงบ้าง
ก็วันนี้เนี่ยตอนนี้กำลังแสดงอยู่ในระหว่างสัมภาษณ์อยู่เราก็ลุ้นอยู่ว่าเป็นยังไงคือเป็นครั้งแรกที่ออกคอนเสิร์ตแบบไม่มีบอสไม่มีผมเนาะเขาก็ให้ปล่อยน้องไป3คนเลย
อ่าใช่ อืม
ให้เขาไปลองดูว่า เขาจะไปได้ไหม
อืมมีใครบ้างมีใครบ้าง
มีเจนนี่มีซีแกรมมียูริครับ ก็โอเคนะเขาดูไอ้นะคอมเมนต์ก็โอเคอยู่ มีเจนนี่ พาน้องๆ entertain ได้อยู่ผมว่าน่าจะเอาอยู่ครับ
ๆอ่าหลายคนเขาชื่นชอบแดนเซอร์เราหน้าตาดี
แดนเซอร์ชาย
เออ
แดนเซอร์คัดมาครับคัดจากที่เขาไม่เอาแล้ว ไม่คือ ต้องบอกไว้ก่อนว่าแดนเซอร์เนี่ยคือเรา audition เหมือนกันดูที่หน้าตาด้วยดูลายเต้นด้วยครับก็ FC ก็ให้การตอบรับดีมากหน้าเวทีเขาไม่ได้มาดูผมเลย ดูแดนเซอร์ ดูแดนเซอร์
แดนเซอร์มาสมัครเยอะไหมคะบอส
มาเรื่อยๆครับแต่ว่าเรารับแค่6คนเท่านั้น
ตอนนี้เปิดรับเพิ่มอีกไหมคะ
ถ้าเกินนี้มันจะเยอะ พรุ่งนี้จะเปิดตัวแดนเซอร์ใหม่ ครับ
เป็นใคร
ในกลุ่มปิดครับ
อ่า
อ๋อ
ดูได้ที่ไหนคะ
ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกบาท129 บาทครับ
เออ
ก็คือแบบจะมาแต่เสียงไม่มาแต่ตัวไม่เห็นครับพรุ่งนี้
เออเป็น
แดนเซอร์ใหม่นี่หล่อล่ำเลยไหมคะ
เสี่ยวไหมคะเสี่ยวไหมคะ
เสี่ยว <laughs> เสี่ยว
<laughs> ก็ดีกีนักแสดงอยู่นะ
ช่องดังปะคะ
ไม่ใช่เขาคือเขาเป็นนักแสดงมีผลงานนักแสดงอยู่ครับร้องเพลงได้ไหมก็ไม่รู้แต่ว่าน่าจะเต้นได้
เขามีผลงาน
ครูจริงจัง
อย่างนี้มีโอกาส
ชินจังเอามาทำไมอ่ะ
<laughs> อุ้ย
อย่างนี้มีโอกาสปั้นเป็นศิลปินในค่ายเลยไหมคะ
ตอนนี้คือ บอกว่าครับ
ศิลปินเยอะ
ตอนนี้ศิลปินเยอะมากแม้กระทั่งคนขับรถก็ยังร้องเพลงเลยคือค่ายเพลงของผมตอนนี้คือแดนเซอร์ทุกคนได้ขึ้นไปโชว์ความสามารถหมดเลยเวลาเรามีละครเวทีแดนเซอร์ได้บทบาทเยอะกว่านักร้องบางคนด้วยซ้ำ
มันก็
ตอนนี้
ค่ะแต่มันก็มีดราม่าพอเราเปิดรับแดนเซอร์นั่นแหละแล้วก็เปรียบเทียบต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ย
ว่า
ก็แบบไปเลียนแบบคนอื่น
เลียนแบบอ๋อคือแดนเซอร์เราไม่เลียนแบบใครนะเพราะว่าเราร้องเพลงอยู่ด้วยแดนเซอร์ร้องเพลงด้วย มันอาจจะเหมือนเราอาจจะมีแรงบันดาลใจในการทำงานทุกคนมีแรงบันดาลใจว่าเราอยากเก่งเหมือนคนไหนใช่ไหมแต่เราก็ adapt เป็นของตัวเอง ครับ
บิ๊กอย่างเขาเรียกว่าอะไรซีแกมกับดีโอมีผลงานอะไรบ้างสองเด็กสอง
อ๋อตอนนี้ซีแกมมี ลาเอิ้นสั่งสาวแม่กองแล้วก็ลีโอ ล่องมูล
อืม
ครับมี2เพลงเลย
เป็นไงบ้างกับลูกสองคนนี้เห็นว่าแบบแฟนคลับหนาแน่นเลยซีแกมเอาอยู่ทุกอย่างหลายคนชม
ซีแกมเอาอยู่
เบอร์หนึ่งของค่ายตอนนี้
ตอนนี้ยกให้เป็นเบอร์หนึ่งเพราะว่าเป็นคนเดียวที่
อืม
มีแฟนคลับด้านเพลงจริงๆคือต้องบอกว่าโตเกียวมิวสิคเนี่ยคือมี FC ฟังเพลงด้วยและ FC เสพ story เสพชีวิต 80 ฟังเพลง 20นั่นแหละครับซีแกมก็ถือว่าเป็นนักร้องที่มีคุณภาพรำได้ร้องได้เต้นได้สุดทุกอย่างครับ
เราเอาอยู่นะเอาอยู่ทุกอย่างนะ
เอา ร้องเพลงเอาอยู่แต่ว่า entertain ต้องฝึกไปอีกเพราะน้องยังเด็กอยู่แต่ว่าเรื่องร้องเพลงไม่ห่วงเลยซีแกมอ่ะ
แต่ตอนนี้เข้าโรงเรียนมีปัญหากับการรับงานไหมคะ
ไม่มีครับเพราะว่าน้องก็คุยกับโรงเรียนก็คือโรงเรียนก็มีงานให้ทำพิเศษ ด้วยแต่ว่าน้องก็ไม่ได้มาทุกงานนะน้องไปเรียนปกติเลยเรียนเป็นส่วนหลักเลยร้องเพลงมันรองครับ
สุดท้ายให้ฝากถึงกลุ่มปิดหน่อย
ฝากกลุ่มปิดด้วยครับพี่น้องมืออื่น129 บาทที่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกมีแขกรับเชิญสุดพิเศษทุกๆ EP ทุกๆสัปดาห์ ตอนนี้เป็นตอนของที่มีชื่อว่าสนธยาสุมาลีเป็นเรื่องราวแบบความเซ็กซี่อื้อฉาว ย้อนยุคไปเมื่อเกือบ100 ปีก่อนครับ
แขกรับเชิญคือใครคะอีพีนี้
มีเยอะอยู่นะ
เอาแบบเด่น
ยังไม่ได้เปิดตัวเลยอ่ะใช่เพราะชอบเปิดตัวสุดท้าย
ๆอ่า <laughs> โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะ
ถ่ายรูปบอ
ถ่ายรูปถ่ายรูป แล้วก็มีของพี่แจ็คอีกนะ
เขาผู้ใหญ่เหรอ
พี่ใหญ่
พี่แดงมีของพี่แจ็คอีกไมค์หนึ่ง
เพิ่งมาเจอครั้งแรก
29เจอ
อ่า
ไม่เสร็จแล้วตอบกล้องนี้นะอันหนึ่งสองสามหนึ่งสองขอบคุณค่ะ
สุดหล่อครับผม คุณพ่อ เราเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรก
เป็นจังได
กล้องเราถ่ายยังกล้องเราน่ะถ่ายกล่องห้องแน่นี่ ถ่ายกล่องเพื่อนไหล
เอาถ่ายยัง
จอบคนจอบโอ้ยมองกล้องนี้ค่ะผู้ใหญ่
เลิศ เธอฉันเหนื่อยมาก
ทำอะไรงานเยอะหรอ
มันเยอะ
งานใครจะงานเยอะเท่า
บึงการก็ไม่ได้ไปด้วย
13
หัวใจเป็นยังไงตอนนี้
ม .1
ผู้ใหญ่บ้านหัวใจเป็นยังไงตอนนี้
หัวใจว่าง จะมีใครบ้างจับจอง แต่งานพี่โมสนุกมาก
สนุกสนุกปัง
โอเคแล้วเนาะเสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล้วไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับ